สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพุธที่ 10 มกราคม คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนหมัดมวยชมกันอีกแล้วครับท่านณเวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทาง ช่อง 5 นะครับในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฟีโน่ชอเกตวีนานักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับไทยญี่ปุ่นดินแดงอยู่กับอาจารย์ชเวงศักดิ์ครับชอเกตวีนาวันนี้เจอทางด้านยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์หรือเด็ดดวงศักดิ์รังสิตหรือเหลี่ยมธนวัฒน์หรือกาแฟโฟกัสนะครับเป็นมวยมาแทนพิชิตชัยลูกบ้านใหม่นักชกจากสตูลนะครับซ้อมที่ค่ายมวยที่เกาะสมุยแต่ถ้าว่ามาเก็บตัวที่ช5พยัคฆ์วันนี้ชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฟีโน่ชอเกตวีนานะครับชั่งน้ำหนักได้ 117.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านยอดพยัคฆ์สจ เล็กเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 117.9 ขาดไปจุด1นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเป็นมวยเตี้ยสั้นล่ำบึกครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดปั้มรัดฟัดเหวี่ยงดีแล้วก็ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของน่านยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็แพ้คะแนนโผลพลันชัยเมื่อวันที่ 12 กันยายน 263 ที่จังหวัดนนทบุรีไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสั่งปราบทอไกเนตเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของน่านฟีโน่ชอเกตวีนากันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านฟีโน่ชอเกตวีนานะครับเป็นมวยสูงยาว เข่าแหลมแทงเจ็บเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีได้เปรียบเวทน้ำหนักแล้วก็ได้ตัวใหญ่ได้ลอยได้ยาวได้ใหญ่ครับแต่ถ้าว่าหมัดอาวุธหนักแรงเหมือนกันครับมวยคู่นี้ต้องบอกว่า ใครนับใครหล่นต้องดูกันเองนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฟีโน่ชอเกตวีนานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านฟีโน่นะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ในยกที่ 3 นะครับเมื่อที่ 20 สิงหาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดชนะคะแนนแสนเมืองน้อยสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อที่ 6 ธันวาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่มวยตัวใหญ่นะครับได้เปรียบเวทแล้วก็ได้ทั้งรูปร่างลอยกว่าใหญ่กว่าออกไปที่ฟีโน่ชอเกตวีนา จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านเดชอนันต์วอเวียงสะหรือยอดคมพยัคฆ์เหลี่ยมธนวัฒน์หรือคมพยัคฆ์เกียรติชัยวัฒน์นะครับซึ่งเป็นน้องชายของก้องชัยวัฒน์ปอชัยวัฒน์นะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายที่บางกะปินะครับโดยมีกรุงเทคโนนะครับพ่อบ้านดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับวันนี้เจอทางด้านเจ้าพญาไฟสิทธิสุวิทย์เล็กหรือพุ่มพันม่วงหรือสอจิตพัฒนาหรือสิงห์เนวินกาฬสินธุ์นะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไฟนี้ซ้อมที่ค่ายมวยสอแสงชัยนะครับชกกันในพิกัด109 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะชั่งน้ำหนักได้ 108.8 นะครับขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านเจ้าพญาไฟสิทธิสุเวชเล็กนะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.1 ลดไป 1.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเจ้าพญาไฟสิทธิสุวิทย์เล็กนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนฟันศอกเก่งอาวุธหลากหลายครับวันนี้ได้ลอยกว่าหน่อยนึงครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเจ้าพญาไฟสิทธิสุวิทย์เล็กนะครับส่วนฟอร์มหลังของเจ้าพญาไฟนะครับ3ฟอร์มหลังนี้สดจากขั้วสดจากเต้าไร้พ่ายเลยนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้จัดไปแค่2ฟอร์มนะครับชนะน็อกฉลามทองสิงห์มาวินในยกที่3นะครับเมื่อที่2ตุลาคม266ที่ทูปัตเตมีไฟล่าสุดชนะคะแนนไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์เมื่อวันที่13ธันวาคม266นะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของน่านเดชอนันต์วอเวียงสะกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับเป็นมวยเข่าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันมีศอกมีหมัดครับมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเดชอนันต์นะครับ2ฟอร์มหลังนี้เข้าเพชรทั้งคู่เลยนะครับก็แพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพเมื่อที่30ตุลาคม266ที่จังหวัดลพบุรีไฟล่าสุดแพ้คะแนนฉลามทองสิงห์มาวินเมื่อที่25พฤศจิกายน 2566 ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้าพญาไฟสิทธิ์สวิตเล็กนะครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับแล้วก็สดจากขั้วสดจากเต้าคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเจ้าพญาไฟสิทธิ์สวิตเล็ก จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไป5ดาวนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์หรือฟ้างามยอดมวยพลรัตน์หรือป๊อกเขาใหญ่นะครับก็เป็น น้องเพชรงามครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์วันนี้เจอกับมวยแทนนะครับเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์หรือมหาโชคสทศพลยิมหรือววัฒนะนะครับเป็นมวยมาแทนน้องเดียโด่งเมืองคอนนะครับนักชกจากเมืองโคราชแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็ชกกันในพิกัด140 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 139.9 ขาดไปจุด1นะครับส่วนทางด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์ชั่งน้ำหนักได้ 139.7 ขาดไปจุด3นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของนั่นเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาขวาคอล็อกตีแล้วก็มีศอกบูดุดันหัวใจใหญ่กว่าตับครับแข็งแกร่งแข็งแรงต่อย6ยกยังสบายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับก็ไปชนะคะแนน ขุนนำชัยกอบางบัวทองเมื่อวันที่17ตุลาคม216ที่จังหวัดพิษณุโลกไฟล่าสุดแพ้คะแนนไมเคิลอ วัดมวยไทยยิม นักชกจากไซปัสนะครับเมื่อวันที่19พฤศจิกายน266ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยขวาครับเข่าเจอเข่านะครับเปิดเกมสาดแข้งปั้มตีมีเข่ายัดไส้แรงหมัดแรงบูดุดันเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับชนะคะแนนไฟเตอร์พอพลวันเมื่อวันที่28กันยายน266ที่จังหวัดศรีสะเกษแพ้นอกให้กับทางด้านเพชรน้ำงามมภูวนาในยกที่4เมื่อวันที่14ตุลาคม266ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับ ก็ถือว่า เป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับถึงว่าเพชรมหาโชคจะมาแทนแต่ถ้าว่าเป็นค่ายใหญ่ค่ายดังจิตเมืองนนท์ไม่มีว่าไม่ฟิตฟิตแน่นอนครับสำหรับมวยคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในยัดไส้แรงและก็เป็นมวยที่ท่าทรหดสูงวันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่เพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับให้ไปอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยหรือเล็กนครศรีนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์พินโยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เจอทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตหรือสอนครตูมหรือเทวันโภชนานักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมในค่ายมวยแสงมรกตย่านราชดำเนินนะครับอยู่กับเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด130 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยชั่งน้ำหนักได้130 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับชั่งน้ำหนักได้ 130.7 ลดไป 0.7 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีขวางหน้าดันแทงเตะก้านคอเก่งหลักเหลี่ยมดีวันนี้ ได้แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับ สองฟอร์มหลังนี้เข้าเพชรทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองฟอร์มเลยก็แพ้นอกกันทางด้านชาติอนันต์สจ จอยปาจีนในยกที่3เมื่อ28ตุลาคม2516ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์เมื่อที่10ธันวาคม2566ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับแล้วก็เป็นมวยที่เข่าแหลมแทงเจ็บครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็พลิกชนะคะแนนแสนลักษณ์เกียรติทรงฤทธิ์เมื่อที่1พฤศจิกายน2566ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรภูผาเอกปูยีนเมื่อที่25พฤศจิกายน2566ที่อ้อมน้อยครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายครับเหลี่ยมตัวดีครับแข้งหน้าดีตีนหลังคมวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกต จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ